สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ พอดีเจอปัญหานะครับ เจอปัญหา ตัวลูกค้าบ่นเหม็นแก๊สเหม็นเหม็นแก๊สมากๆเลยนะครับ เข้าไปนั่งในรถแล้ว รถรู้สึกเหม็นแก๊สนะครับ ติดแก๊สมานะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าเราอย่าไปว่ายี่ห้อนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับ คนที่ใช้รุ่นนี้นะครับ คนที่ใช้รุ่นนี้ถามว่ากล่องรุ่นนี้ใช้ดีไหมก็ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ เอ จี นะครับ เอ จี Compact นะครับ สมัยก่อนติดกันเยอะมากครับ รุ่นมินิก็ประหยัดนะครับสี่สูบ นะครับ ทั่วไปนะครับ ก็ หลายๆคนที่ติดมาแล้วก็ต้องระวังนะครับ จุดนี้รุ่นนี้ ถามว่าติดเราใช้ดีไหม แต่ว่าเวลาติดตั้งติดให้ถูกที่นะครับ ถ้าติดไม่ถูกที่เนี่ยปัญหาที่ตามมามีเยอะมากนะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ บางคนไปติดไว้ในห้องโดยสาร ครับคำว่าห้องโดยสารนะห้องแอร์นะครับ ห้องโดยสารข้างในนะครับ เดินสายไฟออกมาข้างนอกนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ไม่แนะนำให้ติดด้านในรถนะครับนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องอ่าเวลาใช้ไปนานๆไปท่อมันจะมีท่อแก๊สนะครับ ท่อแก๊สซึ่งออกมาจาก <coughs> จากหม้อต้มนะครับ จาก regulator นะครับ เข้ามาจะมีท่อแก๊สอยู่เส้นหนึ่งนะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยแก๊ส in เนี่ยเข้านี้ครับ เนี่ยแก๊ส in เข้าตรงขั้วนี้นะครับ ถ้าเข้าไปตัวนี้ปั๊บเนี่ยแก๊สเข้าไป ตัวนี้เป็น V นะครับ V ก็คือ vacuum นะครับ ท่อ vacuum vacuum ก็คือแรงดูดนะครับ แรงดูดของเครื่องยนต์นะ ดูดอากาศของท่อ ไอ ดี นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นท่อแก๊สนะครับ สังเกตดูครับตัวนี้จะมีสองท่อนะครับ ท่อลมนะครับ ท่อแก๊สอยู่นี่นะครับ ท่อลมกับท่อแก๊สแยกกันนะครับ ฉะนั้นเวลาใช้ใหม่ๆไม่มีปัญหาแล้วครับ แต่ว่าการติดตั้งนั้นสมควรอย่างยิ่งนะครับ ควรติดไว้อ่าคือ outside หรือข้างนอกนะครับ ติดไว้ในห้องเครื่องนะครับ อย่าไปติดไว้ในห้องโดยสารนะครับ เจอเคสที่เจอครับติดไว้ในห้องโดยสารนะครับ สาเหตุที่อาการที่แก๊สรั่วก็คือเนี่ยนะครับมีท่อแก๊สเข้าไปในนี้นะครับ ท่อแก๊สอย่างนี้เอาไว้ในห้องโดยสาร เป็นท่อยางท่อสายยางนะครับ บางทีรั่วนะตัวนี้เป็นอะไรข้างในภายในเป็นอะไรครับ เป็น แมป นะครับ แมป เซนเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็น แมป ปกติ แมป ทั่วๆไปจะแยกอยู่ข้างนอกที่เอาไปติดตั้งกันนะครับ
หลายๆคนที่
จริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่คือบอกว่าจะบอกว่าช่างไม่รู้ก็เอาได้ว่าช่างมือหัดมือใหม่นะครับ ช่างมือใหม่ หรือมือเก่าอะไรก็แล้วแต่บางคนไม่รู้นะครับ กล่องคิดว่ากล่องตัวนี้น่าจะอยู่ในคือ อี ซี ยู ต้องอยู่ในห้องเย็นหรือว่าอยู่ในตู้ หรือว่าอยู่พยายามอยู่ในห้องโดยสารให้มากเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้เขาออกแบบมาเนี่ยเขาไว้ข้างนอกนะครับ ไว้ข้างนอกนะครับ เวลาติดต้องเอาท่านี้ลงนะครับ เอาไว้ในห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ไว้ที่ห้องเครื่องนะครับ ติดด้านหน้ารถนะครับ หน้ากระโปรงหน้านะครับ อย่าไปติดไว้ในห้องโดยสารนะครับ อ่าที่ไม่ให้ติดเพราะว่าอันตรายมากเลยครับ อันตรายมากๆ เวลาใช้ไปนานๆนะครับ บางทีสายยางท่อยางเนี่ย ท่อยางท่อที่วิ่งเข้ามานะครับ เป็นท่อแก๊สนะครับ แก๊สดิบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แก๊สจากถังเลยนะครับ วิ่งผ่านหม้อต้มมาแล้วมาเข้านี่นะครับ นะสังเกตดูนะครับบางคนบอกเหม็นแก๊สเหม็นแก๊สขับเข้าไปทำไมเหม็นแก๊สเหม็นแก๊สนี่มันจะมาหาผมก็อาการนี้นะครับเหม็นแก๊สนะครับผมมาเช็คดูแล้วครับว่ารั่วนะครับตัวนี้ไม่ใช่รั่วสายยางนะครับรั่วที่ข้างในนะเดี๋ยวมาเปิดข้างในดูว่ามันทำงานยังไงนะครับตัวนี้จริงๆแล้วเป็น MAP นะครับเขาเรียก MAP sensor นะครับ MAP ทั่วๆไปจะอยู่ในอยู่นอกรถนะครับอยู่นอกรถได้อยู่ห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวผมให้ดู MAP ทั่วๆไป เนี่ย ทั่วไปจะอยู่ข้างนอกนะครับตัวนี้จะอยู่ในห้องโดยสารไอ้ไม่แค่ไขแค่ไขจะอยู่ในห้องเครื่องนะครับอยู่ในห้องเครื่อง นะครับตัวนี้จะติดตั้งอยู่ในห้องเครื่องนะครับส่วนกล่อง อี ซี ยู ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็รอซ่อมอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อันนี้จะติดอยู่ในห้องโดยสารไม่เป็นไรครับตัวนี้ไม่มีสังเกตดูครับรุ่นอื่นจะไม่มีไม่มีท่อ MAP ไม่มีท่อ vacuum นะครับ รุ่นรุ่นเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น พวกตระกูลอ่า Energy ตระกูล เอ อี บี ต่างๆนะครับจะไม่มีนะครับสังเกตดูไหมครับ นะครับจะไม่มีท่อไอ้สองท่อเนี่ย อันนั้นกล่องที่มันมีสองท่อร่วมพวกนี้จะเป็นท่อแก๊สนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะท่านเอาไปไว้ในห้องโดยสารอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะห้องโดยสารเป็นห้องแอร์นะครับ แก๊สกับแอร์นี่มันอย่างว่าเข้ากันดีจังเลยนะครับ <laughs> ยิ่งเย็นยิ่งเหม็นนะครับแล้วเกิดเผลอไปจุดไฟจุดบุหรี่ไปตุ้มตั้มมานี่พูดยากนะครับ <laughs> นะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับติดรุ่นนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับว่าข้างในที่มันรั่วรั่วตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันเลย หาดูกันสดๆเลยนะครับ เพราะนั้นจะติดแก๊สจะติดตั้งแก๊สแล้วก็ต้องหาร้านที่ชำนาญนิดนึงนะไม่ใช่ว่าโอ้ถึงว่าเป็นร้านแก๊สร้านแก๊สก็เข้าไปฮะ เราก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าท่านก็เลือกดูนิดนึงนะครับ เอาที่มีความรู้ นิดนึงนะครับ รู้จริงนะครับไม่ใช่รู้แบบงูกินปลาไม่ใช่ <laughs> รู้ว่างูกินปลาไม่ได้นะครับรู้ว่ารู้จริงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันมี O-ring นะครับ O-ring อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวเซนเซอร์นะครับเซนเซอร์ MAP sensor เซนเซอร์หรือเช็คแรงดันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเซนเซอร์แรงดันแก๊สนะครับแรงดันแก๊สนี่จะวิ่งเข้ามาท่อนี้นะครับวิ่งเข้ามานี่ก็คือ MAP นั่นเองนะครับ MAP sensor นะครับเข้ามาที่นี่นะครับ ตัวนี้จะอ่านนะครับเซนเซอร์จับแรงดันนะครับ เดี๋ยวก็ส่งเข้าไปที่ไหนครับไปที่ อี ซี ยู เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้รั่วตรงนี้นะครับรั่วตรงนี้นะครับรั่วรั่วตรงระหว่างข้อต่อเนี่ยพอรั่วปั๊บใช้ไปนาน O-ring มันตาย O-ring มันแข็งนะครับ O-ring มันแข็งทำให้แก๊สรั่ว ลูกค้าบอกเหม็นแก๊สมากเลยเหม็นแก๊สมากเลย ถ้าไม่เข้ามาวันนี้ก็ไม่รู้ <coughs> พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้เลยครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คดูนะครับ ว่าอาการเสียมีอะไรบ้างพอดีเจ้าของรถบอกว่าเดินสะดุดเครื่องสั่น ถ้าไม่สะดุดไม่สั่นก็คงไม่เข้ามาหาผมหรอกเนี่ย ดูดิว่าแก๊สรั่วเหม็นหึ่มเลยเนี่ยตัวนี้ เจ้าของก็ใช้ทนใช้อยู่ได้นะครับ ยังไงก็ระวังไว้นะครับ ถ้าไม่ดูดบุหรี่ก็ไม่เป็นไร ถามว่าเจ้าของรถดูดบุหรี่ไหมพอดีผู้หญิงใช้เขาไม่จุดบุหรี่ก็ค่อยชั่วนะ แต่เป็นผู้ชายหรือว่าใครเข้าไปที่ใครที่ไปจุดบุหรี่บุหรี่ดูดนอกรถดูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราบอกว่าโทษแก๊ส ใช้แก๊สไม่ดีครับ คุณต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาซ่อมกันดูนะ ซ่อมก็ต้องถอดออกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมีสี่ขาสังเกตไหมครับสี่ขาก็เหมือน MAP sensor ทั่วไปนะครับ MAP sensor ทั่วไปแบบนี้นะครับ ข้างในเหมือนกันเป๊ะนะครับ ครับ ก็เนี่ยเราจะเปรียบเทียบให้ท่านดูนะครับว่า MAP sensor ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้แค่ย่อไว้ในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้นี่เองนะครับวันนี้ผมแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือท่อแก๊สเหมือนกันนะครับ ท่อแก๊สเข้านะครับ อันนี้ท่อ vacuum เหมือนกันนะครับ ตัวนี้แก๊สกับ V เหมือนกันนะครับ vacuum แกะดูให้ดีนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ รุ่นทั่วๆไปเขาจะเอาไว้นอกรถนะครับ เอาไว้นอกรถ เอาไว้นอกห้องโดยสาร เอาไว้นอกห้องโดยสารนะครับ ไม่เอาไว้ในห้องโดยสารนะครับ กล่องทั่วๆไป กล่องทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ร่วมกันอย่างนี้นะครับ อ่า อันนี้เขาทำมา เอาไว้ติดแยกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า รุ่นนี้ มีรุ่นเดียวนะครับ ที่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ในเอาไว้ต้องจริงๆไว้ในห้องเอาไว้ห้องโดยสารไม่ได้นะครับ ต้องเอาไว้ในตัวห้องในตัวห้องเครื่องครับนะครับ นี่ก็คือตัวเดียวกันนะครับ นั่นเองนะครับ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับ ย่อเฉยๆนะครับ ย่อนี่ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกับตัวนี้นั่นเองนะ แต่เขาย่อไว้ในนี้นะครับ เพราะนั้นก็ ถ้าท่านใดติดรุ่นนี้ติดกล่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าเอาไว้ในรถควรแก้ออกมาไว้นอกรถให้ให้ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านนะครับ แต่ก็ของลูกค้านะครับ แก๊สเหม็นเหม็นแก๊ส เหม็นจากไหนนะครับ นี่แหละครับ อันนี้เหม็นข้างนอกก็ทนนะครับ เหม็นในห้องโดยสารนี่อันตรายมากๆนะครับเขาบอก นะครับ ตัวนี้ก็มีสองอาการนะครับ ตอนนี้เรื่องอาการเหม็นแก๊สนี่ผมแก้ เดี๋ยวผมแก้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตัวนี้เครื่องมือก็ เราใช้ออสซิลโลสโคปนะครับ วัดแกน X กับแกน Y นะครับ จริงๆแล้วเครื่องมือพวกนี้ ต้องดีนิดนึงนะครับ สำหรับช่างก็ต้องเวลาเช็คกล่องเช็คอะไรจะง่ายนิดนึงนะครับ รวดเร็วนะครับ ทั่วๆไปช่างทั่วๆไปก็ใช้แค่มิเตอร์ตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ มิเตอร์ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่า อย่างว่านะอย่างว่านัก ทหารต้องมีปืนนะครับ ไม่งั้นซ่อมไม่ทัน นะครับ ตัวนี้วัดทรานซิสเตอร์ วัดไดแอก วัดไดโอดได้หมดนะครับ วัดในวงจรได้ง่ายนะครับ ว่าทำงานไม่ทำงาน นะครับ เสียไม่เสียเรามาแยกแยะได้ง่ายขึ้นนะครับ ออสซิลโลสโคปตัวนี้นะครับ วัดแกน X กับแกน Y ก็รู้แล้วครับว่าสัญญาณ ต่างกันหรือไม่นะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็ วงจรพื้นๆนะครับ อธิบายนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ไม่ใช่ ไอ ซี นะ ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ได ตัวภาคไดนะครับ power หรือว่าส่งไปที่สัญญาณส่งไปที่หัวฉีดนะครับ ตัวนี้หัวฉีดแก๊สนะครับ หัวฉีดหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่หัวนะครับอันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีด มันเงานิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยชัด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ อันนี้อาการก็คือ <coughs> หัวฉีด หัวฉีดแก๊สนะครับ ไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานนะครับ คือทำงานไม่ไม่เต็มระบบนั่นเอง สั่นนะครับ เครื่องสั่นนะครับ ก็เราก็มาเช็คตรงนี้กันนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร แต่เราเจอแล้วนะครับ ว่าอะไรเสียนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี ตัวนี้เป็น อี ซี ยู นะครับ ตัวประมวลผลนะครับ ตัวนี้เป็นคริสตัลนะครับ คริสตัลสร้างความถี่ออกมานะครับ อี ซี ยู ทุกตัวนะครับ อี ซี ยู ทุกตัว การประมวลทั้งตัวต่างๆ มันต้องมีหลักของมันก็มีคืออ่าคริสตัลนะครับ แล้วก็บวกห้าโวลต์นะครับ ที่จะเลี้ยงตัวมันนะครับ ไฟบวกห้าโวลต์ต้องเลี้ยง อี ซี ยู ตัวนี้นะครับ ทำให้คริสตัลตัวนี้ทำงาน คริสตัลทำงานก็สร้างความถี่ออกมาความถี่หนึ่งนะครับ อยู่ที่สังเกตที่คริสตัลมันจะมีความถี่โชว์อยู่นะครับ เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาไฟให้ได้ก่อนนะครับ ไฟมาเลี้ยงปกติ แต่จริงๆแล้วถ้ากล่องทำงาน connect ได้ก็ไม่ต้องไปไล่พวกนี้แล้วไม่เกี่ยวแล้วครับ นะครับ ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไปดูว่า เสียเพราะอะไรนะครับ ยังหัวฉีดแก๊สไม่ทำงานเราก็มาดูว่า ไอ ซี อาร์ ทรานซิสเตอร์ตัวไหนเสียนะครับ เช็คดูเลยนะครับ ทรานซิสเตอร์สัญญาณมาไหมสัญญาณออกไหมขับเอาขับ output ได้ไหมนะครับ ถ้าขับได้ ก็ไม่เสีย ถ้าขับไม่ได้ว่าตัวหนึ่งได้ตัวสองไม่ได้เราก็ไล่กันไปตามนั้นแล้วมาไล่เปลี่ยนตามนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นภาคเหมือนกับ switching ครับเป็นตัวนี้เป็นตัวโยกน้ำมันกับแก๊สนะครับ โยก ตัดตัดระบบน้ำมันให้ขาดจากกันนะครับ อันนี้ก็เป็นควบคุม solenoid หรือควบคุมติ๊กแก๊สนั่นเองครับ จุดนี้นะครับ power on นะครับ อันนี้ก็ MAP sensor นะครับ MAP sensor ก็มีไฟ ห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับ ต้องไล่ดูให้ดีนะครับ มีไฟมาไหมสัญญาณ เข้าไปแล้วนี่ตัวนี้ดูดเป่า ค่าต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เซ็นเซอร์ระหว่างขาขาสองกับขาสามต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ จะแรงดันจะไม่ไม่จะจะ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ นะตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุมไฟ ห้าโวลต์นะครับ ไอ ซี เล็กๆเนี่ยนะครับคุมไฟ ห้าโวลต์เลี้ยง MAP sensor นั่นเองนะครับ วงจรคล้ายๆกันหมดนะครับ วงจรคล้ายๆกันหมด แต่ว่าที่สำคัญที่ผมเจอก็คือนะครับ เสียหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวไทรซิสเตอร์ แล้วก็ ตัวรั่วครับ ตัวนี้จะมี O-ring เล็กๆนะครับ O-ring รั่วนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการแก้ไขนะครับ ครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้ไม่ได้นะครับ ท่านจะประมาทไม่ได้เลยเอาติดไว้ในรถอันตรายมากๆนะครับ ขอบอกนะครับ ถ้าดีๆไฟไหม้ได้นะครับ ก็อย่าให้มันเกิดเหตุพวกนี้ออกมานะพยายามตรวจสอบดูติดภายนอกรถนะครับ ติดในห้องเครื่องนะครับ นะครับอย่าไปติดในห้องโดยสารนะครับฝากไว้ด้วย อันนี้ก็ทำการซ่อมแก้ไขเรียบร้อยนะครับ จุดที่มีปัญหาก็คือ O-ring นะครับ O-ring O-ring ตรงที่ MAP sensor นะครับ ตรงเซนเซอร์นะครับ ตรงช่วงรอยต่อระหว่าง ตัวแก๊สนะครับรั่วนะครับ ขาดก็ทำการเปลี่ยน O-ring เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปย้ายอีกครับ ย้ายเอากล่องไว้ข้างนอกครับ เพราะว่าปล่อยไว้ข้างในไม่ได้นะครับ ไม่รู้วันไหนที่มันจะรั่วอีกนะครับ บางที O-ring รั่ว แล้วก็มีท่อยางพวกนี้ต้องคอยดูรัดไม่แน่นบางทีใช้เวลานานหลวมนะครับ โดนความเย็น ความเย็นก็แข็งตัวนะครับ พอโดนความเย็นแล้วแข็งร้อนแล้วก็จะนิ่ม มันก็ผสมกันอย่างเงี้ย ตากแดดอบมันก็ร้อนนะครับ ต้องย้ายไว้ข้างนอกทำการย้ายให้เรียบร้อยนะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ อันตราย <coughs> นะครับ บางทีการติดตั้งอย่ามักง่ายนะครับ อย่ามักง่ายเป็นช่างต้องดูนิดนึงนะครับ ตรงไหนควรไม่ควรนะครับ ไม่ใช่เห็นตรงไหนวางง่ายก็เอาละใกล้มือก็เอาก่อนละนะครับบางคนวางทั้งใกล้แบตเตอรี่ก็มีผลนะครับ เพราะอะไรครับน้ำกรดเยอะปรากฏตะกั่วเนี่ยเข้าไปแล้วไปกัดพวกลายปริ้นพังหมดนะครับ แล้วก็ใช้แก๊สได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าอย่ามาง่ายติดง่ายๆ อย่าติดตั้งง่ายๆนะครับ สมควรรู้ว่าที่ตรงไหนที่ให้มันอยู่นะครับ ให้มันอยู่ตรงไหนนะครับ ล็อกให้เรียบร้อย นะครับ ติดท่านี้นะครับ เวลาติดนะครับ แปะไว้หน้ารถก็ได้ด้านนอกครับ แปะเข้าไปยึดน็อตให้ดีนะครับ แล้วก็ปล่อยสายยางออกมา ปล่อยสายไฟออกมาข้างล่างนะครับทั้งหมดอย่าไปแหงนกล่องอย่างนี้นะครับ เวลาลูกค้าไปล้างรถหรืออะไรต่างๆ น้ำจะเข้า พอน้ำเข้าไปแล้วไปไหนครับ ไปกักอยู่ในท่อในครึ่งนี้ บางทีเปิดมานี่เคยเจอบางคนนะ ติดไว้ข้างนอกอย่างดีเลยนะครับ ติดไว้อย่างดีเลยข้างนอกนะครับ โอ้แก๊สไม่เหม็นแน่ไม่รั่วแน่เลยครับ ไม่ต้องกลัว รั่วก็ไม่อันตราย ยังไงครับ หงายไว้อย่างเงี้ย แล้วเวลาลูกค้าไปอัดฉีดล้างรถเป็นไงครับ น้ำก็กรอกเข้าไปในนี้ครับ <laughs> ปวดหัวจริงๆนะครับติดได้นะครับแต่ไม่รู้เลยว่าเขาไอ้กล่องตัวนี้มารับน้ำนะครับ ใช้แก๊สไม่ได้วิ่งไปอ้าว ตัดเป็นน้ำมันมันตัดละดีแล้วครับทำไมตัดมันจะเอาอะไรฉีดน้ำเข้าไปเต็มกล่องเลยเปิดมานี่เทมันนี่โจ๊กเลยน้ำนะครับ จริงๆเลยคิดได้ยังไงไม่รู้ใช้หัวนิโป้ไหนคิดนะครับ <laughs> ติดตั้งติดท่านี้นะครับท่านี้ท่านี้นะครับ ติดท่านี้ตั้งให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเข้าข้างบนลงมามันย้อนขึ้นมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไฟก็เหมือนกันนะครับปล่อยให้มันย้อยลงมาข้างล่างนะครับไม่ใช่เอาแต่ไฟขึ้นมาอย่างนี้น้ำก็วิ่งเข้าได้อีกเหมือนกันนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากผมนะครับช่างเล็กนะครับสอเสมอนะครับมีอะไรก็ ลองดูกันนะครับช่วยติดตามช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ ฝากขอบคุณมากครับ